สวัสดีครับพวกเรา
PERSES
สวัสดีครับ
อ่ะ PERSES วันนี้มาร่วมกิจกรรมทำอะไรกันบ้างเอ่ย
ครับ โอ้วันนี้เนี่ยก็มีเราได้รับเกียรติ
วันนี้ เกลียดเฮ้ย
อะไรนะเกียรติ
เกลียด
ได้ได้รับเกียรติมากๆแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ให้มาร่วมกิจกรรมพวกเรามีจับฉลากด้วยครับ ให้แบบผู้โชคดีมาถ่ายรูปกับเราอะไรเงี้ยแล้วมี
อ่า
ของอ่านไหม
รับรางวัลต่างๆ ไปแล้วก็พวกเราก็มีมาโชว์ด้วยครับวันนี้แบบจัดเต็มเหมือน
ครับ
ครับผม
เดิมครับ
ก็มีทั้งตัวมินิคอนเสิร์ตแล้วก็มีทั้งถ่ายรูปกับผู้โชคดีที่เป็นแฟนคลับด้วยครับผม
อ่า
อ่าก็เรียกว่ากิจกรรมแบบว่าเต็มเต็ม
ใช่ครับ
ครับ
มินิคอนเสิร์ตอะไรนะเมื่อกี้ก็คือสี่สิบนาทีได้ไหม
โอ้โอ้ไม่ถึงน่าจะประมาณ
โอ้
ชั่วโมงไหม
ครึ่งชั่วโมง
สองชั่วโมงกว่าเมื่อกี้
นานไป
อานานไปเหรอ
คอนเสิร์ตใหญ่เลยนะ
น่าจะประมาณประมาณสามสิบนาทีครับผมสามสิบนาทีกว่า
สามสิบนาที
เรียกว่าวันนี้ก็คือเอ่อกิจกรรมกับฟาเกอร์นี่คือแฟนๆก็คือแบบ happy มาก
happy มากครับ
happy มาก
happy มาก
แล้วเราเป็นไงบ้างคะได้เจอแฟนๆอีกรอบ
โอ้
อืมเอาจริงๆในเมื่อวานเราเพิ่งมีมินิคอนเสิร์ตไปครับผมแล้วก็ได้มี fansign ด้วยก็จริงๆเมื่อวานเหมือนเติมเต็มความฝันพวกเรามากๆแล้วก็รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรอะอิ่มใจมากที่ได้เจอแฟนคลับทุกคนเมื่อวานแล้วพอมาวันนี้เนี่ยเราก็ยิ่งแบบรู้สึกว่าเอ้ยเราจะได้เจอเขาอีกแล้วแบบรู้สึกตื่นเต้นมากก่อนที่จะมางานวันนี้ครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนไปมินิคอนเสิร์ตนะเอาถามอ่าตัวฟาเกอร์นิดนึงพวกเราเป็นไงบ้างคะกับเอ่อเกี่ยวกับเวลาเปลี่ยนสีผมแล้วพวกเราก็เปลี่ยนสีผมกันตามแบบว่าแต่ละซิงเกิลเนาะอ่ายังไงบ้างคะแต่ละคนมีวิธีการแบบว่าอ่าดูแลยังไงเรื่องเปลี่ยน
โอ้โห ใช่ครับรู้สึก แต่ละคน ดูแลเส้นผม
ก็เออจริงๆผมว่าเรื่องเรื่องการดูแลค่อนข้างสำคัญครับเพราะว่าผมเราตอนแรกแบบแต่ตอนแรกพวกเราก็ไม่ค่อยได้ย้อมสีผมขนาดนั้นเนาะแต่พอเดบิวต์มาด้วยคอนเซปต์หรืออะไรต่างๆทำให้สีผมเราก็ค่อนข้างจะฉูดฉาดดังนั้นฉูดฉาดก็มาพร้อมกับแบบว่าการการการเออสุขภาพของผมที่จะแย่ลงนิดนึงดังนั้นผมว่าก็ต้องเลือกแบบต้องดูแลจริงๆนะครับเหมือนแบบถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งเออถ้าเรารักใครสักคนมันก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงเพื่อแบบว่า
ชุด สุขภาพของผม จริงครับ
ยิ่งอยู่กันไปนานนะครับมันก็จะยิ่งแบบโตขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับดังนั้นอะเราก็จะต้องยิ่งทะนุถนอมกันไปเรื่อยๆเขาจะได้อยู่กับเราไปนานๆอะไรอย่างนี้
อ่าจบลงไหมเนี่ยจบลงไหม
ว้าว
พูดได้ดี
เออ
พูดได้ดี
มากๆน้องชาย
ตามนั้นเลยครับ
แล้วเรื่องผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าบำรุงผมเราไปด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะอ่าพี่ตินว่าไง
อย่างผมก่อนหน้านี้ผมก็เป็นคนที่ทำสีผมค่อนข้างที่จะหนักมากๆครับ ก็ตอนนี้พักสภาพผมอยู่ครับเพราะว่าน้องตายแล้วครับผมแล้วตอนนี้น้องเกิดใหม่เรียบร้อยแล้วครับ
กำลังจะเกิดใหม่เกิดใหม่อยู่
คือเรา บำรุงหนักมากพี่ผมผมหมักผมทุกวันใช้เซรั่มสามตัวนะครับก่อนที่ผมจะนอนกว่าผมจะได้นอนอ่ะเหมือนผมสู้รบกับตัวเองอยู่นานมากเพราะว่าเราดูแลตัวเองหนักมากเลยครับใช่
เดี๋ยวเราจะได้เห็น
ใช่โอ้
เดี๋ยวเราจะได้เห็นกิตตินแบบว่าสีผมใหม่ๆแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้สภาพผมดีแล้ว
แน่นอนครับเพราะว่า พอดีเพราะว่าเหงื่อผมออกเยอะมากตอนนี้ <laughs> ก็แน่นอนครับเพราะว่าผมอยากทำสีผมเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
ใช่
อ่ะพี่จักรค่ะ
ครับผมก็ อย่างที่ผมบอกไปครับว่าพวกเราเปลี่ยนผมเหมือนเป็น chameleon ช่วงนี้ครับผมตั้งแต่เดบิวต์มาเนี่ยเราเปลี่ยนสีผมกันมาเยอะมากเลยครับผมสี่ซิงเกิล เสร็จแล้วก็ทีเนี้ยทุกคนจะมีวลีวลีติดปากของพวกเราครับเวลาทุกคนย้อมสีผมมาเฮ้ยพวกเราเป็นไงบ้างผมเป็นไงบ้างอ๋อผมได้เสียชีวิตลงแล้วครับ ผมได้แบบคืออย่างตัวผมเองเนี่ยเมื่อก่อนผมเป็นคนเส้นหนามากแล้วก็แบบว่าเอ้ยย้อมครั้งแรกก็ไม่เป็นไรหรอกสบายๆผมเราเหลือที่มันลดลงเยอะอีกเยอะใช่ไหม
ไม่คือเมื่อก่อนผมพี่จักรเป็นคนที่ผมตรงแล้วแบบเสยยังไงก็ไม่มีทางเปลี่ยน
ใช
หนา
่
ทรง
มาก
แต่ตอนนี้
ตอนนี้บางเฉียบ
เสยยังเสยปุ๊บเปลี่ยนทรงปั๊บเลยผมพี่จักรตอนเนี้ย
เสยแล้วมีติดมือมาด้วยนะเส้นผมใช่
ใช่เสร็จแล้วมีติดมือมาด้วยซึ่งซึ่งผมเลยค่อนข้างให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าเดี๋ยวเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ดูแลบำรุง
การดูแลบำรุง
การดูแลเส้นผมมากๆเพราะใช่ครับผมก็วันนี้ก็เออจริง
อ่าใช่
ฟาเกอร์ ผมจะดีมากๆเลยถ้าเกิดผมได้ฟาเกอร์มาพรมหัวผมทุกวันนะฮะ
อ่า ของผมก็น่าจะเหมือนทุกคนเลยครับก็คือดูแลเส้นผมของตัวเองแบบทุกวิธีทางเลยครับเพราะว่าพวกเราก็มีถ้าสมมติใครไม่ย้อมผมก็มีแบบพวกเราต้อง save ผมหรือว่าโดนความร้อนบ่อยๆครับจากการหนีบอะไรเงี้ยครับหรือว่าจากการไดร์ผมเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็บางทีมันทำให้ผมเสียด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าแบบ อย่างน้อยเราแค่ได้บำรุงผมมันก็เป็นส่วนที่ดีครับ
โอเคอ่ะ
ครับสำหรับผมก็คือจริงๆผมแบบว่า ผมหนังศีรษะค่อนข้างบางแล้วแบบว่าพอทำสีผมไปตอนซิงเกิลแรกอะก็ทำให้แบบว่า หนังก็จะแบบหนังศีรษะก็จะมีแบบมีความแบบ
ระคายเคือง
แห้งนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็ถ้าเกิดว่าได้ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่า
อืม
น่าเชื่อถือมาใช้ได้ก็จะดีมากๆเลยครับผมก็ฟาเกอร์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งครับผมใช่
อ่ะฝากฝากหน่อยกับแฟนๆเราค่ะ
ครับผม เอ่อแฟนๆทุกคนครับผม ดูหัวพวกเราทุกคนนะครับ
<laughs>
พวกเราผ่านการย้อมสีผมมามากมายครับผมจากปากผู้เชี่ยวชาญของจริงครับผมว่าผู้เชี่ยวชาญและผู้มีประสบการณ์ผ่านโดยตรงนะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีในการรักษาผมเนี่ยต้องเลือกอย่างดีเลยครับผมแบบว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับทุกคนนะครับผมอย่าอย่าละเลยในด้านนี้จริงๆนะครับผมว่าผมจะต้องอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็เหมาะสมกับสุขภาพเรานะครับผมโอเคไหมครับ
โอเคครับแล้วไง
อ่าพี่ๆพยักหน้ากันด้วยขอบคุณครับ
พยักหน้าแล้ว <laughs> โอเค
อ่ะโอเคอ่ะถามถึงงานเราเมื่อวานเป็นไงบ้างคะได้ข่าวว่าโอ้โห
อ่ายังไงฮะ
มีคน
ก็ สุดยอดมากครับ
ใช่ครับ
คือเหมือนเราใช้พลังไป ทุกใช้ทุกอย่างของตัวเราเมื่อวานมาเลยทั้งจิตวิญญาณทั้งร่างกายทั้งจิตใจ น้ำตา
ใช้น้ำตาด้วย
คือผมบอกว่าน้ำผมหมดตัวเลยเมื่อวานหมายถึงน้ำตาและเหงื่อของผมนี่หมดตัวเลยครับเมื่อวานนี้ เพราะว่ามีทั้งคุณพ่อคุณแม่เพื่อนสนิทมาดูแล้วก็ PERSES ทุกคนมากันเยอะมากๆเลยครับ เหมือนแบบเต็มฮอลล์เลยเมื่อวานแน่นมาก แล้วเราก็เตรียมโชว์ใหม่มาสักพักหนึ่งนะครับเพื่อให้ทุกคนได้ดูกันแบบว่า ซ้อมกันหนักมากเลยครับอืมแล้วเมื่อวานก็รู้สึกว่าโล่งแล้ว เพราะว่าเราก็ได้ทำเต็มที่ในแบบที่เราหวังไว้ จริงๆเกินคาดหวังด้วยซ้ำมันดีกว่าที่เราซ้อมมาเยอะมากเลยครับ ก็รู้สึกว่าดีมากแล้วทุกคนก็ support กันดีมากๆเลยแฟนๆช่วยกันร้องช่วยกันเต้นแบบ
อ่า
ฉีดยากันสุดฤทธิ์เมื่อวานครับ
อยากฟังความรู้สึกแต่ละคนจังเลยเพราะว่าแบบ เห็นตามโซเชียลนะทุกคนบอกว่าโห performance ตรงนี้นี่คือแบบที่สุดมากๆเลยเมื่อวานนี้เอออ่ะจากน้องเล็กก่อนละกัน
โอ้ขอบคุณครับ
ปักกี้อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อ่าก็ขอบคุณสำหรับสำหรับอ่า compliment ทุกอย่างนะครับผมก็ จริงๆพวกเราก็ พยายามตั้งใจทำให้มันออกมาดีที่สุดอะครับในในทุกๆรอบซึ่งเมื่อวานเองก็เป็นครั้งแรกที่มีทั้ง fansign ด้วยนะครับแล้วก็มีมีมินิคอนเสิร์ตด้วยก็ตื่นเต้นมากที่โดยเฉพาะ fansign ก็คือ fansign เป็นกิจกรรมครั้งแรกของพวกผมเลยที่แบบว่า
อ่า fansign
ใช่ที่ได้คุยกับแฟนๆแบบใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับถึงแม้ว่าจะเป็นในเวลาประมาณสามสิบวิเราก็ต้องเหมือนแบบฝึกประสาทด้วยการที่แบบเซ็นไปด้วยแล้วก็ยังไงนะครับยังไงนะครับคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีครับแล้วก็
ฝึกภาษา กี่คนคะเมื่อวานเมื่อวานกี่คน
เมื่อวานหนึ่งร้อยคน
ร้อยคนครับ
ร้อยคน
หนึ่งร้อย fansign ครับผม
สนุกมากเลย
โดนโดนเตาะไหมโดนเตาะไหมแฟนคลับแบบจีบไหม
โอ้ โดนโดนเยอะ
มีเขียนมุกมาเต็มเลยครับ
เออ
ใช่
บางคนมีโพยมาด้วยว่าแบบแต่ละคนจะเล่นมุกไหนอะไรอย่างงี้
อ๋อมีให้
เออ
แล้วเรารู้ทัน
เลือก
มีใช่
ไหมรู้ทันแฟนไหมรู้ทันแฟนไหม
บางคนครับ
บางคนก็ไม่ทันจริง
พี่ฝั่งนี้ไม่ไม่น่าจะรู้ไม่ทันนะ
อะไรนะ
ไม่น่าจะรู้ไม่ทันแฟนนะ
เออเวลาเขาแบบแหมเขาก็เปิดมาเออพี่จางคะมิกกี้เมาส์อะไรนะทอมแอนเจอรี่รู้จักทอมแอนเจอรี่ไหมคะ มุกเดิมเลยชอบหนู
ใช่
เอออันนี้เรารู้อยู่ก่อนนะ
อะไรนะครับ
เรารู้อยู่ก่อนนะมุกนี้
เคยโดนต้อมาก่อนตอนแรกครับเลยมีประสบการณ์
อ่าต้องหาแฟนคลับต้องหาแบบว่ามุกใหม่ๆแล้ว
เอ่อ มุกใหม่ๆครับ
ใช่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 
ปาล์มล่ะปาล์มมาโดนไหมโดนต้อไหม
โดนครับ ส่วนใหญ่จะโดน ต่อมีอันหนึ่งที่เขาบอกว่าให้เรียกว่าชอบตัวเองหรือว่าชอบชอบเรา
อ่า
ผมก็เลยเรียกบอกว่าชอบชอบเราเพราะว่าเหมือนชอบเราแต่เขาบอกว่าชอบตัวเองอะ พี่เข้าใจไหมอะ
ขอขอขอโทษ
ๆอ๋อ
<laughs> หมายถึงแบบ
ก็หมายถึงว่าแบบชอบตัวเอง
เขาบอกว่าแบบชอบตัวเองชอบตัวเองนี่ไงแบบชอบตัวเอง
อ๋อชอบตัวเองอ๋อ
ผมก็เลย ตอนแรกผมก็ช็อกเหมือนอย่างเงี้ยแหละครับว่าเอ๊ะ
เอ๊ะยังไงต่อ
ยังไงต่อนะ
งง
แล้วว่าอ๋อหมด
แล้วก็หมดเวลา
<laughs> แล้วก็หมดเวลา
เวลา ผ่านครับผ่านอย่างเงี้ย
อ่ะ
ครับผม ความรู้สึกความรู้สึก
ครับผมเหรอ
อ่าไม่น่าจะพลาดนะ
ผม ไม่พลาดอยู่แล้ว เพราะว่าเอาจริงแม้เมื่อวานผมได้ไปดูอ่าเบื้องหลังที่หลาย ๆ คนถ่ายมา ทุกคนนั่งอยู่หลังสุดยังได้ยินเสียงผมพูดอยู่
แสดงว่าไม่ได้นอนนะเนี่ยเออ
ไม่ได้นอนครับ เพราะว่าผมตื่นเต้นมากแล้วผมก็ อยากรู้ feedback ไงอยากดูว่าแบบ
อ่า
ทุกคนเป็นยังไงบ้างรู้สึกแบบ happy กันไหมอะไรเงี้ยครับผมก็ไปเช็ค หลายความรู้สึกมากเลยครับ ทั้งเหมือนเมื่อวานเนี้ยผมมาเหมือนเป็นไบโพล่านะ คือร้องไห้อยู่คุณแม่ผมเนี่ยไปดูผมใช่ไหมครับ คือผมเนี่ยถอดแบบแม่มาเลย ผมร้องไห้อยู่ดีๆแม่บอกว่าอย่าร้องผมว่าผมร้องแล้ว
ใจทำไม
แม่บอกว่าอย่าร้องเดี๋ยวแม่ร้อง เราคือแม่ผมอะผมกำลังพูดอะไรจริงๆแม่ผมนี่พูดออกมาตลอดเวลาแล้วช็อตผมตลอดเวลาผมแบบ
เมื่อวานนี้กฟผเข้าเลยฮะ
โหมา
ว่า
ช็อตทั้งช็อตทั้งคอน
โอ้โห
ช็อตเรื่อยๆเลย
แต่ว่าเนี่ยแหละครับแม่ผมเป็นแบบนี้ผมก็เลยเป็นแบบนี้ครับ <laughs> เป็นอารมณ์ดี
อ่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
เป็นเป็น ใช่เป็นน้องน้องแบบ น้องตัวสายแบบว่าสายช็อต feel นะครับ ครับ
เอออ่ะ ประทับใจเป็นไงบ้าง
ครับผม ความประทับใจเอาจริง เมื่อวาน moment แรกที่รู้สึกประทับใจมากๆเลยคือตอนที่ fansign ครับมันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกแล้ว ผมเพิ่งรู้สึกว่าการที่เรานั่งคุยกันแบบใกล้ๆอ่ะในเวลาแค่สามสิบวิมันแบบ
สั้นมากเลย
มัน connect กับเรามากเลยอะ แม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆแต่ว่าเรารู้สึกแบบเอ้ยเรารับรู้ได้ถึงตัวตนเขาเรารู้ได้ถึงแบบความตั้งใจของเขาที่เขาอยากจะมาให้ความรักเราอะไรเงี้ยใช่เขาก็เตรียมทุกอย่างมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ย
ก็เตรียมเนาะเตรียมเตรียม
เรา appreciate ตรงนี้มากๆแล้วเราแบบเอาจริงตอนเซ็นไปคนท้ายๆผมแบบเอ้ยมีมาอีกไหมอยาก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 เซ็นต่ออยาก
อ่าร้อยคนมันน้อยไป
จริงจริงอยากอยากเจอจริงๆอยากจะเซ็นให้ครบทุกคนเลยด้วยซ้ำไป
อ่ะ แต่พี่เนยอะใช่
อ๋อ ก็ของของผมก็รู้สึกว่าเมื่อวานเป็นเป็นงานที่มีความรู้สึกแบบครบมากๆทั้งแบบช่วงแรกก็ตอน fansign ก็เหมือนที่พี่จังบอกมันมีความอบอุ่นที่แบบเราได้แบบใกล้ชิดกับแฟนคลับของเราได้พูดคุยกันอะไรอย่างนี้แล้วก็พอมาถึงช่วงมินิคอนเสิร์ตก็แบบก็สนุกมากๆพวกเราก็แบบสนุกกับทุกเพลงได้สนุกว่ามาสนุกกับทุกคนจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีทั้งช่วงที่เราก็แบบว่าซึมนิดนึงครับผม <laughs> ใช่ก็แต่ว่าโดยรวมๆแล้วคือแบบว่าก็เป็นเป็นเป็นหนึ่งวันที่น่าประทับใจมากๆครับ
ได้ได้ข่าวว่าคุณมีน้ำตากันด้วย
ไม่มี
หรอ
เหงื่อครับเหงื่อ
น่าจะเป็นเหงื่อนะครับผมว่า
ไม่มีใครร้องไห้
เหงื่อใช่ครับ
ใช่
ไม่ได้ร้องไห้ไม่มีใครร้องไห้เลย
ไม่มี
อาจจะ
เหงื่ออะไรเราโชกด้วยเนาะ
เอ่อ ชอบ
พอพอแบบว่าได้มาเจอแฟนๆอย่างเงี้ยอยากทำกิจกรรมกับแฟนๆแบบว่าไปอีกไหมเพราะว่านี่คือแบบ fansign ครั้งแรกเนอะที่แบบได้ใกล้ชิดเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ครับ
ครับผม
ยังไงดีซิ
จริง
ก็คิด
อยากจัดทุกอาทิตย์เลยครับ
ปีละครั้งดีกว่า
แล้ว
เพื่อเป็นความพิเศษไงถ้า
อ๋ออ๋อ
ใช่
จัดทุกอาทิตย์เดี๋ยวแบบอ่าไม่ได้เราต้องทิ้งช่วงเวลาให้คิดถึงกันเออครับผม
อ๋อเดี๋ยวเขาเบื่อแล้วเหรอ
อ่าแล้วในส่วนของ performance ของเราอะคะเออทุกคนแบบว่าแบบเออพอเห็นแล้วแบบว่าเฮ้ยเริ่มอยากเห็นแบบคอนเสิร์ตจุ่มคอนเสิร์ตใหญ่แล้วนะเออยังไง
โอ
โอ้ยจริงๆ
ซิ
้
ก็หวังนะหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่รองรับคนได้แบบว่า
ใช่
รองรับรองรับ PERSES ได้ทั้งหมดทุกคน
ใช่
ที่อยากมา
เพราะหลายๆคนก็คือไม่เมื่อวานก็อาจจะแบบว่าพลาดใช่ไหมคะไม่ได้แบบไปได้แบบ
ใช่บางคนอาจจะไม่ได้มาอะไรเงี้ยครับก็
จริงเสียดาย
จริงๆจริงๆเราก็อยากให้ทุกคนไปแหละครับอืมเลยอยากจัดที่มันแบบว่าเวอร์ๆไปเลย
ใช
นะครับทุกคน่จะได้มาหมดทุกคนเลยครับ
แล้วจากนี้เราคือจะได้เจอกับแฟนๆกันอีกไหมเอ่ยในงาน
โอ้ ย
ผมบอกเลยว่าปลายปีนี้นะครับผม festival เพียบเลยครับผม
ใช่ครับทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดก็มี
ก็เจอทุก stage เลย
เจอเรา
ใช่
ใช่
แน่นอน
ครับผม
ครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวปลายปีนี้จะมี เอ็ม วี เพลงของโปรเจกต์ซนๆสี่สิบปีแกรมมี่ครับผมเพลง
อ่า
Bounce ครับออกมาให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอนครับผม
อ่า ครับ
ได้ข่าวว่าเรามีวงน้องสาวแล้ว
อ๋อ
ใช่
อ่
ใช่ครับ
ครับวิ
ายังไง
Yes ใช่ครับ
สครับ
ซิอุตส่าห์พาไปขึ้น stage มาด้วยเนาะ
ใช่น้องทิกเกอร์น่ารักมาก
เออใช่วิ
นะน้องชาย
Wish
สวิส
นะน้องชาย
อ๋อ
Wish
โทษครับโทษครับกลัวซึมกลัวซึม
ครับก็ เมื่อวานก็ guest ในมินิคอนเสิร์ตเราก็คือน้องวิสนั่นเองครับซึ่งจริงๆก็
Wish
นั่นแหละครับ บ้านเราเนาะก็มากันครบจริงๆเมื่อวานมีวิสมีทิกเกอร์มาด้วยมาแต่ว่าเมื่อวานทิกเกอร์มาดู
ใช่ วิส
แล้วก็ วิสก็เป็นอีก stage หนึ่งเนาะที่เราได้ขึ้นด้วยกันกับวิสก็ดีใจกับน้องๆด้วยครับ แล้วก็แบบเหมือนเห็นคนเอ็นดู แล้วก็คนรักวิสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็เออก็แบบรู้สึก
เหมือนตื้นตันเนาะ
เออใช่
ใช
อืม่ตื้นตันมาก
แบบว่าเห็นคนกรี๊ดแบบสัญญาไป
ใช่จริงๆเราก็อยากให้ทุกคนเอ็นดูน้องเพราะว่าน้องเก่งกันมาก
ใช่ครับ
มากมากมากๆเลยครับอืมตั้งใจซ้อมกันมาก ครับผมก็น้องเพิ่งออกเพลงใหม่มาครับ ชื่อว่าเพลง
บาร์บี้
โอ๊บโอ๊บ
Barbie Oops Oops ครับผมอ่าดูได้ทางเอ้ย
ให้เต้นให้ดูไหมครับ
เต้นเลยเหรอ
เอาลอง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 
ออกมา
อ่า
ไม่น่าพูดเลยเขาพยักหน้ากันหมด
แต่ว่าแฟนๆจะได้แบบนึกออกว่าอ๋อ
โอเคโอเคโอเค
เพลงนี้นั่นเองอะไรอย่างงี้อ่ะสักนิดไหม
เอาเอาครึ่งบนได้ไหมครับครึ่งบนแล้วกันนะ
เอาจริงเอาจริงใช่ไหมครับเอาจริง
เอาเอาจริงเหรอฮะ
เอาจริง
อ่า
โอเคโอเคมา
เต้นเลยครับ เดี๋ยวร้องให้ครับมาห้า
โอเค ห้า
เต้นด้วยกันครับ
หก
ห้า
ห้าหก
หกเจ็ด
เจ็ด
Look at me oops oops look at me dude ฉันดูดีและ
Look at me oops oops
Barbie I don't need you you Look at me dude ฉันดูดี like a Barbie like fun fun ให้รักนั้นที่มันพังพังไม่มีค่า Oops oops look at me dude ฉันดูดี like a Barbie นะ อ่า
ซ้อมทุกวันอ่ะ
เห็นทุกวัน
จริงๆซ้อมกันอยู่ข้างๆนี่แหละครับ
เห็นทุกวันใช่ ห้องข้างๆกันเลยครับ
ครับผม
ใช่ครับ
อ่ะฝากเนี่ยค่ะเดี๋ยวเรามีอะไรให้แฟนๆติดตามอีกเนาะ
อ่า
จากขึ้น stage อีกหลาย stage เลย
ใช่ครับก็ปลายปีนะครับ
เยอะ
PERSES ทุกคนครับผมก็เราจะมี festival ทุก festival เลยครับผมสามารถติดตามติดตามได้ที่ทางเพจ genius underscore official นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีอย่างที่ผมบอกครับเพลง Bounce ครับผมจะมี เอ็ม วี ออกมาปลายปีนี้ให้ทุกคนได้ติดตามกันแน่นอนครับ แล้วก็อัลบั้มแรกของพวกเราครับผมอ่า
ไม่ครับ
I My Time First อี พี โอ๊ยขอโทษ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 ลืมอัลบั้มตัวเอง เอาใหม่นะครับเออโอเคครับผมอัลบั้มแรกของพวกเรา PERSES นะครับผม My Time First อี พี นะครับผมมีทั้งหมด หก track นะครับ สามารถติดตามได้เลยนะครับ รวมถึง bonus track ของพวกเราครับผมเพลง Beautiful ครับผม ฝากด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ